OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาดูสกิลใหม่ มาส่องสกิลใหม่นะ Magnetic Feet นะฮะ ถ้าเป็นชื่อไทยเหรอ ถ้าเป็นชื่อไทยจะเป็น ไหนวะ ล็อกบอลไม่ใช่ นะเลี้ยงไม่ใช่ นี่ไง ยิ่งล้อมยิ่งหนึบ เป็นสกิลที่ อาจจะไม่ใช่สกิลทิปนะครับผม อาจจะไม่ใช่สกิลทิปแต่เป็นสกิลโกงนะฮะ โอ้โห ถ้าเปเป็นไทยก็ตามนี้นะ เมื่อได้ครองบอลจะเพิ่มความสามารถในการครองบอลของนักเตะตามจำนวนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ภายใน 5 เมตร เฮ้ย 5 เมตรเนี่ย กูไกลนะ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ถ้าตามรูปตัวอย่างเนี่ย โอ้โห ถ้าไอ้เสื้อดำขวามือเนี่ย ห่างประมาณ 2 เมตรครึ่ง ประมาณ 2 เมตรครึ่ง โอ้โห แสดงว่ามัน คือระยะมันค่อนข้างไกลนะ 5 เมตรอะนะ ตามจำนวน ฝ่ายตรงข้ามสูงสุด 4 คน 4 ราย โอ้โห เดี๋ยวนะ จะเพิ่มความสามารถในการครองบอล เพิ่มพวก เลี้ยงบอล ใช่วะ ใช่ดิ เพิ่มพวกเคลียร์ โอ้โห เพิ่ม ถ้า 1 คนก็บวก 1 เงี้ยหรอ นะ จะเพิ่มความสามารถในการครองบอลตามจำนวน ผู้เล่น 4 ราย นะ ถ้า 1 คนก็บวก 1 อย่างเงี้ยเหรอ ถ้าบวก อุ้ย ถ้าสูงสุดบวก 4 มันก็เยอะนะ ถ้าสูงสุดบวก 4 มันเยอะนะ ผมว่า อันนี้คือดี นะ เพราะว่ามันบอกว่าจะเพิ่มตามความสามารถ อาจจะเพิ่มความสามารถ ตามจำนวนฝ่ายตรงข้าม นะ ก็ 4 คนก็บวก 4 ดิ ใช่ปะล่ะ 4 คนบวก 4 แต่ระยะ 5 เมตรเนี่ยค่อนข้างไกลนะ ระยะ 5 เมตรค่อนข้างไกล นะฮะ สกิลนี้ถือว่าดีเดี๋ยวลอง 5 เมตรเหรอ 5 เมตร มันก็ไกลนะ นะ มันก็ไกลนะ 5 เมตร นะ 5 เมตร 5 เมตร 5 เมตร เดี๋ยวดูว่าประมาณไหนนะ ประมาณไหน ถ้าเป็น 5 เมตรอะนะ นะ อ้าว ฝั่งตรงข้ามหายหมดเลย มา ถ้าเป็น 5 เมตรเหรอ มันก็ไกลอ่ะ เนี่ยระยะเนี่ย 1 คนละ 1 คนละ โอ้ แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันค่อนข้างอันนี้อยู่นะ โอเคอยู่อะนะ เนี่ย โอ้ถ้ากรอบเกตโทษได้แน่ๆ2-3นะ ถ้ากรอบเกตโทษได้แน่ๆ2-3คนน่ะถ้าอยู่ในกรอบก็โอ้โหหลายคนน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมได้3แล้ว3แน่ๆแล้ว นะถ้าอยู่มุมเนี้ยนะ3-4ได้โอ้ได้สบายว่ะ <laughs> สบาย นะสบายสบายเลยอะถ้าแบบกำลังบุกอยู่นะกาก้าอย่างเงี้ยทำไมอย่างเงี้ยได้แล้ว2เนี่ย2 3 4แล้วเนี่ย เนี่ย4แล้วนะ โอ้ถ้ายิ่งเข้าในกรอบยิ่งได้เยอะ นะโอ้นี่น่ากลัว skill นี้น่ากลัวจัดเลยอะนะเนี่ยอย่างเงี้ยได้แล้ว3เนี่ย3แน่ๆนะ3แน่ๆโอ้โหน่ากลัวจัด skill นี้ คือโอ้โห จะว่าโกงไหมอ่ะมันก็ระดับหนึ่งนะผมว่านะ ระดับหนึ่งนะเนี่ยอย่างเงี้ยได้4แล้วเนี่ยในกรอบเนี่ย ในกรอบคือได้4แน่ๆไม่ต่ำกว่า3อ่ะนะอย่างน้อยก็3อ่ะโอ้โห5 เมตรมันไกลนะ มันไกลนะ เนี่ยระยะเนี้ยอ่ะประมาณ3 เมตรได้อยู่ เนี่ยถ้าเทียบกับตัวที่วิ่งไปอยู่นู่นนะเนี่ยอย่างเงี้ยได้แล้วเนี่ย3แน่ๆ3คนเนี่ยริมเส้นอย่างเงี้ย3คน อู้ ว่าโกงว่ะ skill เนี้ย นะผมว่าโกงว่ะ โกงแบบ อาจจะไม่มากก็น้อยอะแบบ บวก skill หลายๆอย่าง นะ โอเคประมาณนี้นะในระยะ5 เมตร มันก็ถือว่าไม่ยากในการบวกนะ เพราะว่า5 เมตรไกลนะเนี่ยถ้าพอสโคกับกาก้าเนี่ย อันนี้อยู่ประมาณสัก ถ้าเทียบกับช่วงตัวนะ กาก้ามันสูงประมาณร้อยเท่าไหร่180กว่าประมาณเนี้ยประมาณเนี่ย2 เมตร2 เมตรอู้5 เมตรมันไกลนะ ว่าเนี่ย พอสโคกาก้าประมาณเนี่ยประมาณ2 เมตร นะเนี่ย2 เมตร โอ้โหแสดงว่า4ตัวเนี้ยน่าจะติดหมดว่ะ <laughs> น่าจะ boost หมดว่ะนะคือ skill เนี้ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยไม่น่าจะ boost อัตโนมัติเลย นะ boost แบบไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมเพราะว่า5 เมตรมันไกลมาก นะ เนี่ยอย่างเงี้ยได้แน่4 5โอ้โห5ไม่ได้เต็มที่4คนไม่น่าล่ะมันจำกัด บอกว่า ได้แค่4คนผมว่ามันระยะมันค่อนข้างไกลนะ เนี่ยได้แน่ ได้แน่เนี่ยอะเทรนเนี่ยได้แน่ๆเนี่ยแบบไกลๆเนี่ยอย่างเงี้ยได้นี่ก็ได้ประมาณเนี้ยได้หมดเลย นะ ระยะมันไกลมันก็เลยดูแบบโกงมันก็เลยแบบจำกัดได้แค่4คนนะแต่ถ้าระยะ2 เมตรเนี่ย อันนั้นก็ยากไปว่ะ2 เมตร2 เมตรเนี่ยบวกเต็มที่น่าจะ3ได้อยู่แต่ก็ค่อนข้างยากแต่5 เมตรเนี่ยว่า4บวก4เนี่ย สบายนะสบายประมาณนี้แล้วกันสำหรับ skill ใหม่ก็ถือว่าเป็น skill ที่โอเคเลยนะหลังๆมา skill เริ่มดีขึ้นเยอะเลยว่ะ bullet อะไรอย่างเงี้ย skill วี power อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโลสเกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยคือ skill มาแต่ละตัวแม่งน่าโดนที่เป่ง นะประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.